มังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ตอนที่ 68 เบจิต้าฝึกฝนวิชาของเทพทำลายล้าง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball Super ทั้งหลายสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นมังงะ Dragon Ball Super นะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องล่าสุดเลยของ Dragon Ball Super ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบางตัวละครนั้นผมอาจจะไม่ได้มีภาพมาให้นะครับเป็นเพราะว่าเป็นตัวละครที่ใหม่จริงๆก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับอาจจะเอาภาพอื่นมาในการทดแทนแต่ว่าภาพของพวกโกคูเบจิต้าหรือใครที่เป็นตัวละครหลักๆในเรื่องมีใส่ให้แน่นอนนะครับซึ่งเราจะเห็นการฝึกฝนของเบจิต้าการฝึกฝนนะครับระดับเทพทำลายล้างนะครับซึ่งก็จะเป็นพลังนะครับที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่านะครับพลังระดับเทวดาเลยถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันดีกว่าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage สำหรับมังงะ Dragon Ball Super ตอนที่ 68 นี้จะมีชื่อตอนว่าผู้รอดชีวิตกราโนราโดยเริ่มตอนมาก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเมื่อนานแสนนานมาแล้วซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปณสถานที่หนึ่งจะเป็นดวงดาวนะครับโดยพวกเขานั้นกำลังจะถูกรุกรานนะครับโดยทางด้านยานของฟรีเซอร์และทันใดนั้นเองมีทหารนั้นได้ออกมาจากยานของฟรีเซอร์ซึ่งทหารที่ปรากฏนั้นเป็นคนของเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าและทันใดนั้นเองนะครับก็ได้ปรากฏลิงยักษ์เกิดขึ้นซึ่งลิงยักษ์ตนนี้นะครับก็จะมีรอยบากนะครับที่แก้มของเขาด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนแหละว่าพวกเราเดาได้เลยลิงยักษ์ตนนี้นะครับก็คือทางด้านของบาดักในอดีตนั่นเองซึ่งลิงยักษ์ตนนี้ทำการโจมตีบ้านเมืองนะครับแล้วก็ชาวบ้านจนย่อยยับไปหมดเลยซึ่งเด็กหนุ่มผู้หนึ่งผู้น่าสงสารนะครับทำการวิ่งหนีลิงยักษ์นะครับอย่างเอาเป็นเอาตายโดยเขานั้นนะครับไปหลบอยู่ในซากปรักหักพังนะครับเพื่อต้องการจะหวังนะครับที่จะรอดชีวิตและทันใดนั้นเองนะครับทางด้านลิงยักษ์ได้ปรากฏตัวออกมานะครับจากรอยหักพังนะครับที่อยู่บนเพดานนะครับของตึกที่เด็กหนุ่มนั้นได้ไปซ่อนตัวเอาไว้ซึ่งก็จะเป็นลิงยักษ์นะครับที่มีรอยบากที่หน้าของเขานะครับก็คือทางด้านของบาดักนั่นแหละในอดีตและเหตุการณ์ถูกตัดมาในปัจจุบันนี้นะครับโดยเป็นความฝันนะครับของชายที่ชื่อว่ากราโนล่าซึ่งความฝันนี้นะครับมันเป็นความฝันจากความทรงจำอันโหดร้ายของเขานะครับในวัยเด็กซึ่งด้านโอ๊ตมิลผู้ร่วมเดินทางนะครับร่วมกับกราโนล่านะครับก็ทำการสอบถามเป็นห่วงกราโนล่าแหละครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่กราโนล่านั้นนะครับก็ไปสนใจนะครับกับสิ่งที่เขาขโมยมาก่อนหน้านี้มากกว่านะครับโดยเขานั้นนะครับได้ขโมย OF7GI มานะครับซึ่งจากการตรวจเช็คนะครับของโอ๊ตมิลดูเหมือนว่ามันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่และด้วยฝีมือนะครับการโจมตีของกราโนล่าก่อนหน้านี้จึงทำให้ไม่มีใครนั้นนะครับสามารถไล่ล่าหรือตามมาทวงของของพวกเขาคืนมาได้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ยานของเจ้าโกอิจินะครับโกอิจิเนี่ยก็คือคนที่ถูกทางด้านกราโนล่านะครับขโมยของมาซึ่งเจ้าโกอิจินะครับก็รู้สึกหงุดหงิดเลยแหละครับเพราะว่าของที่เขานั้นเพิ่งได้คืนกลับมานะครับกลับหายไปอีกแล้ว โดยจะมีบทสนทนากันนะครับระหว่างโอ๊ตมิลนะครับกับทางด้านกราโนล่าดูเหมือนว่าตอนนี้กราโนล่านะครับเขายังโกรธแค้นนะครับทางด้านกองทัพของฟรีเซอร์อยู่เลยที่กองทัพฟรีเซอร์นะครับเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้นะครับเคยทำลายดวงดาวนะครับที่กราโนล่านั้นเคยอยู่ซึ่งด้านโอ๊ตมิลนะครับดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลของฟรีเซอร์อยู่นะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มันเก่ามากๆเลยแหละครับเพราะเขาก็ให้ข้อมูลกับกราโนล่าแหละครับว่าในตอนนี้นั้นฟรีเซอร์ได้ตายไปนานหลายปีแล้วและกองทัพของฟรีเซอร์ตอนนี้ก็อ่อนซะเหลือเกินนะครับซึ่งด้านกราโนล่านะครับเขาก็บอกแหละว่าตอนนี้นั้นเขาแค้นนะครับก็คือ2เผ่าพันธุ์นะครับก็คือแค้นทางด้านของพวกฟรีเซอร์เอยแล้วก็เป็นพวกทางด้านลิงป่าเถื่อนนะครับซึ่งหมายความว่าทางด้านชาวไซย่าแต่ทางด้านกราโนล่าก็บ่นแหละครับว่าไอ้2เผ่าพันธุ์นี้ตอนนี้นะครับมันก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วเขานั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันถึงยังฝันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวในวัยเด็กของเขาไม่จบไม่สิ้นเสียทีซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับทางด้านกราโนล่านั้นนะครับก็ยังมีข้อมูล patch เก่าอยู่นะครับก็คือยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่เลยโดยเขาคิดว่าในตอนนี้นะครับชาวไซย่าได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับแถมยังเป็นข้อมูลที่ไม่จริงอีกนะครับก็คือข้อมูลว่าชาวไซย่านั้นเนี่ยที่สูญพันธุ์ไปนะครับเนื่องจากว่าอุกกาบาตนะครับได้โจมตีลงมานะครับที่ดาวเบจิต้าและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านพวกของโกคูนะครับโดยตอนนี้โกคูนะครับก็อยู่ที่ดาวของท่านบิลและโกคูนะครับก็ทำการไล่จับนะครับมัจฉาพยากรณ์อยู่ถ้าใครจำไม่ได้นะครับก็คือเป็นปลานี่แหละที่แบบว่าพยากรณ์ต่างๆให้กับบิลในช่วงแรกๆของดราก้อนบอลซูเปอร์และเมื่อโกคูสามารถจับมัจฉาพยากรณ์ได้แล้วนะครับทางด้านวิสนะครับก็เลยเสกเข็มขึ้นมาและทำการฉีดใส่นะครับมัจฉาพยากรณ์และทางด้านมัจฉาพยากรณ์นะครับก็ถูกโกคูนะครับจับใส่ขวดโหลเช่นเดิมซึ่งเบจิต้าที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เลยสงสัยแหละครับว่าปกติแล้วเนี่ยมัจฉาพยากรณ์เนี่ยไม่หลับหรอซึ่งวิทย์ก็อธิบายแหละครับว่าปกติก็หลับอยู่นะแต่ว่านะครับหากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆหรือมีลางร้ายแล้วก็มัจฉาพยากรณ์นั้นนะครับก็จะไม่หลับเมื่อเบจิต้าได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนะครับแต่วิทย์ก็พูดให้สบายใจแหละครับว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าโกคูนะครับก็ออกแนวเซ็งๆนะครับเพราะเขานั้นก็อยากจะเจอคนที่มันแข็งแกร่งไปมากกว่านี้นะครับหากไม่มีรางร้ายแล้วก็คงจะไม่เจอคนที่มันแข็งแกร่งก็ตามสไตล์โกคูนั่นแหละซึ่งเบจิต้ากับบิลทั้งสองคนนะครับก็โวยวายใส่โกคูแหละครับโดยบิลก็บอกเลยแหละครับว่าโกคูเนี่ยต่อสู้กับคนเก่งๆกี่ครั้งก็ตามทีก็มักจะเจอนะครับแต่ศัตรูที่ลำบากทุกครั้งเลยและแน่นอนแหละครับว่าแต่ละครั้งนั้นก็มักจะสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับบิลทุกครั้งด้วยซึ่งมันก็จริงของบิลนะครับอย่างครั้งล่าสุดนี้นะครับต้องไปเล่นนะครับกับเซนโอหรือก่อนหน้านี้นะครับตอนปะทะกับโบรลี่ทางด้านบิลนั้นนะครับก็ต้องมาเลี้ยงนะครับเจ้าหนูบราจังก็น่าสงสารบิลเหมือนกันนะต้องมาเดือดร้อนทุกทีนะครับกับการต่อสู้ของโกคูและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดมาที่การฝึกฝนนะครับระหว่างโกคูกับวิสโดยโกคูในตอนนี้นะครับเขาสามารถใช้ร่าง UI แบบสมบูรณ์แบบนะครับได้ตามใจนึกของเขาแล้วเขาจึงใช้ร่างนี้นะครับในการต่อสู้กับวิสซึ่งเบจิต้านะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็มองโกคูนะครับในการเป็นร่าง UI แล้วก็ป๋าแกนะครับก็รู้สึกหงุดหงิดแหละครับที่เห็นโกคูนั้นเป็นร่าง UI ได้โดยการต่อสู้กันระหว่างโกคูกับวิสจึงเริ่มต้นขึ้นนะครับโกคูก็ใช้ร่างแยกของเขาซึ่งจะเป็นทั้งหมด6ร่างด้วยกันนะครับซึ่งหากใครจำกันได้ก็จะเป็นเทคนิคเงาลวงตานะครับที่โกคูเคยใช้เลยนั่นแหละในสมัยเด็กๆนะครับในการโจมตีใส่วิสซึ่งถึงแม้นะครับจะมีร่างเงาลวงตาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ก็ไม่สามารถหลอกวิสได้จึงทำให้วิสนะครับสามารถจัดการร่างเงาลวงตาของโกคูได้หมดเลย ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับโกคูนะครับร่างต้นนะครับก็ทำการพุ่งเข้าไปเพื่อทำการโจมตีใส่วิทนะครับแต่วิทนะครับก็ทำการสวนกลับมาซึ่งวิทนะครับก็ทำการเอ็ดโกคูเลยแหละครับโดยวิทก็บอกเลยแหละว่าทางด้านโกคูนั้นเป็นร่างจริงแน่นอนเพราะว่าร่างจริงนั้นนะครับร่างกายจะไม่แตะพื้นและทันใดนั้นเองนะครับวิทก็ทำการฟาดเข้าไปที่โกคูนะครับแล้วก็โกคูก็ร่วงหล่นลงมานะครับและเขาก็กลับมาเป็นร่างปกติซึ่งทางด้านเบจิต้านะครับที่เฝ้ามองดูอย่างห่างๆแล้วก็ขี้อิจฉานะครับทางด้านของโกคูด้วยแซวหน่อยละกันพี่แกนะครับก็ทำการถามบิลแหละครับว่าวิทนั้นเนี่ยสามารถใช้ร่าง UI ได้หรือเปล่าซึ่งบิลนะครับก็เลยบอกแหละครับว่าปกติแล้วเทวดาเนี่ยพวกเขานะครับสามารถเป็นร่าง UI นะครับได้ปกติตลอดเวลาแล้วก็คือใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็เป็นร่าง UI อยู่แล้วและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างโกคูกับวิสอีกหนึ่งครั้งโกคูนะครับพยายามต่อยวิสนะครับแบบกระหน่ำ summer sale เลยแต่ทางด้านวิสนะครับก็สามารถตั้งรับการโจมตีของโกคูได้หมดเลยและวิสนะครับก็ทำการสอนโกคูอีกแหละครับว่าตอนนี้นั้นนะครับร่าง UI ของโกคูยังไม่ใช่แบบว่าจุดสูงสุดของเขาซึ่งโกคูนะครับที่ต่อสู้กับวิสนะครับโกคูที่เป็นร่าง UI นะครับถูกวิสเหวี่ยงออกไปนะครับด้วยการโจมตีของเขาและทางด้านวิสนะครับก็ทำการขิงใส่โกคูเลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเขานั้นสามารถเป็นร่าง UI นะครับที่แบบโคตรจะ perfect เลยโดยร่าง UI ของวิสนั้นนะครับเหนือไปกว่าเมรุสเสียอีกแต่ทางด้านวิสนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีร่าง UI ที่มันเก่งสุดๆแล้วนะครับแต่ก็ยังด้อยนะครับกว่าทางด้านของพ่อของเขาอย่างไดชินคันเพราะว่าไดชินคันนั้นนะครับสามารถใช้ร่าง UI นะครับได้เที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำนะครับกว่าวิสซึ่งโกคูนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็ได้ข้อสรุปเลยแหละว่าเท่ากับว่าตอนนี้คนที่ใช้ร่าง UI ทั้งหมดนะครับโกคูถือได้ว่าเป็นคนที่ใช้ UI นะครับได้อ่อนที่สุดแล้วซึ่งด้านวิสนะครับก็พยายามนะครับจะสอนโกคูไปเรื่อยๆนะครับก็คือพยายามบอกว่ามีช่องว่างตรงไหนบ้างนะครับที่โกคูต้องพัฒนาต้องกลบจุดด้อยตรงนั้นนะครับเพื่อทำการสอนโกคูและทันใดนั่นเองนะครับเหตุการณ์ถูกตัดมาที่บิลกับทางด้านเบจิต้านะครับโดยบิลทำการถามเบจิต้าแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยเบจิต้าไม่ได้มีเป้าหมายในการเป็นร่าง UI แล้วใช่ไหมเบจิต้านะครับจึงทำการพูดตอบกลับไปตรงๆเลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเขานั้นไม่อยากเป็นร่าง UI แล้วเป็นเพราะว่าร่าง UI นั้นนะครับมันไม่เหมาะสมกับเบจิต้าเลยซึ่งทางด้านบิลนะครับก็เห็นด้วยนะครับกับเบจิต้านะครับที่คิดแบบนั้นทางด้านเบจิต้าก็เลยบอกเลยแหละครับว่าถึงเขานั้นจะไม่สามารถเป็นร่าง UI ได้แต่เขาจะหาวิถีทางนะครับในการที่เหนือไปกว่าทางด้านโกคูให้ได้บิลนะครับจึงทำการพูดเสริมเบจิต้าให้เลยแหละครับว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าวิชาระดับพระเจ้าหรือระดับ God เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ร่าง UI เท่านั้นโดยทางด้านบิลนะครับก็ได้ทำการขิงต่อเลยแหละครับว่าไอ้ร่าง UI นั่นน่ะมันเป็นวิชาของพวกเทวดากันโดยบิลก็เลยบอกเลยแหละครับว่าไม่เคยสังเกตเลยหรอว่าเทพทำลายล้างเนี่ยมันจะมีวิชาของตนเองอยู่ไอ้แบบว่านิ่งๆสงบนิ่งอะไรพวกนั้นน่ะมันไม่เหมาะกับเทพทำลายล้างหรอกเบจิต้านะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ตาลุกวาวเลยแหละครับแล้วก็ขอให้บิลนะครับทำการฝึกให้เขาบิลนะครับก็เล่นตัวแหละครับโดยบอกว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ฝึกอะไรแบบนั้นให้พวกแกหรอกแต่ว่าเนี่ยรู้สึกเมื่อยตัวยังไงไม่รู้อยากจะออกกำลังกายสักหน่อยแต่ถ้าแกเนี่ยอยากจะจำไปใช้บ้างเนี่ยไอ้วิธีออกกำลังกายของฉันก็ลองตามมาสิซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เจ้ากาโนล่าอีกหนึ่งครั้งนะครับเจ้ากาโนล่านะครับทำการลากคอเจ้าเซเว่นทรีไปนะครับซึ่งดูเหมือนว่านะครับในตรงนั้นเนี่ยก็จะมีคนอยู่ด้วยนะครับซึ่งคนคนนั้นนะครับก็ทำการชมกาโนล่าแหละครับว่ามีฝีมือเลยนี่ว่าสามารถนะครับนำเจ้าเซเว่นทรีมาที่นี่ได้ ซึ่งไอ้หนุ่มนะครับที่พยายามตีสนิทกับกราโนล่านะครับก็ทำการพูดกับกราโนล่าแหละครับว่าเดี๋ยวทำการแบ่งเงินรางวัลนะครับในการจับเซเว่นทรีกันดีกว่านะครับแต่ว่ากราโนล่าไม่เล่นด้วยนะครับเลยเขานะครับทำการเล็งเป้าไปที่ทางด้านไอ้เจ้าหนุ่มปริศนาคนนี้แทน ซึ่งทางด้านกราโนล่านะครับก็มาที่นี่นะครับโดยการที่เขานั้นนำเจ้าเซเว่นทรีนะครับในการมาขึ้นค่าหัวนะครับกับคนคนหนึ่งนะครับที่มีนามว่าเอเรกซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านกราโนล่านะครับก็เลยสามารถขึ้นเงินมาได้นะครับซึ่งเป็นเงินที่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับที่เขาได้มาแต่กราโนล่านะครับก่อนที่เขาจะกลับนะครับเขาก็เลยถามเอเล็กแหละครับว่าต้องการตัวเจ้าเซเว่นทรีไปทำไมนะครับต้องการจะสร้างกองทัพนะครับให้มันยิ่งใหญ่นะครับหรือว่าเก่งๆเนี่ยเหมือนเจ้าโกอิจิหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าเอเร็กนะครับก็ทำการพูดนะครับเหมือนปฏิเสธไปนะครับว่าเขานั้นไม่ต้องการสร้างกองทัพนะครับเหมือนเจ้าโกอิจิซึ่งดูเหมือนว่าผู้ว่าจ้างกราโนล่านะครับที่ชื่อว่าเอริกนั้นต้องการข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะครับกับเจ้าเซเว่นทรีแต่ว่ากราโนล่านะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยของานนะครับเป็นงานต่อไปเพื่อทำการขึ้นเงิน แต่ว่าเอริกนะครับผู้ว่าจ้างนะครับทำการปฏิเสธไปโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าตอนนี้น่ะไม่มีงานอีกแล้ว เนื่องจากว่านะครับฟรีเซอร์ได้ทำการคืนชีพขึ้นมาแล้ว เมื่อกราโนล่าได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจเลยแหละครับกับการคืนฟื้นชีพขึ้นมานะครับของด้านฟรีเซอร์และเขานะครับพร้อมจะไปแก้แค้นฟรีเซอร์สักทีนะครับจากการที่ฟรีเซอร์นั้นกลับมามีชีวิตอีกหนึ่งครั้ง แต่ทางด้านเอริกนะครับทำการเตือนกาโนล่าเลยแหละครับบอกว่ากาโนล่าเนี่ยอย่าไปต่อสู้เลยฟรีเซอร์ในตอนนี้นะครับฟื้นคืนชีพขึ้นมาแถมพลังของฟรีเซอร์นะครับก็ขึ้นมานะครับอย่างมหาศาลกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับทางด้านกราโนล่าเนี่ยไม่สามารถต่อกรได้หรอก แต่ทางด้านกราโนล่านะครับก็ดื้อนะครับเหมือนขี้ดื้อน้ำเลยแหละครับโดยเขาก็บอกเลยแหละว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะลองนะครับในการต่อสู้กับฟรีเซอร์หากเขาไม่ลองได้หรอกก็เขาคงไม่รู้หรอกว่าจะสามารถนะครับชนะฟรีเซอร์ได้หรือเปล่า ทางด้านกราโนล่านะครับออกมานะครับจากการรับเงินนะครับเขาโกรธแค้นนะครับทางด้านฟรีเซอร์มากๆเลย และก็มีแววตาที่มุ่งมั่นสุดๆเลยแหละครับในการแก้แค้นฟรีเซอร์ซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านกราโนล่าก็เลยมีเป้าหมายนะครับในการที่ไปที่ดาวซีเรียลนะครับแต่ว่าต้องรออีก 2 วันนะครับกว่าจะถึง ซึ่งในตอนนี้นะครับในระหว่างที่เขากำลังอยู่บนยานนะครับมีคนกำลังดักปล้นเขาอยู่ โดยเขาคนนั้นนะครับต้องการเงินของกราโนล่านะครับที่ได้มาจากการเอาเจ้าเซเว่นทรีนะครับไปขาย ซึ่งในตอนนี้เราจะทราบแหละครับว่าเผ่าพันธุ์ของกราโนล่านั้นก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ชาวซีเรียลนะครับโดยชาวซีเรียลนั้นนะครับจะมีความสามารถพิเศษ โดยสามารถนะครับมีการเล็งนะครับเล็งการยิงปืนเนี่ยที่แม่นยำกว่าปกตินะครับโดยใช้ตาขวาในการเล็ง ซึ่งไอ้นี้นะครับก็จะเป็นความสามารถพิเศษของเขา ซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านกราโนล่านะครับทำการปฏิญาณกับตัวเองเลยแหละครับว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อชาวซีเรียลที่ตายไปแล้วนะครับเพื่อทำให้นะครับทางด้านกราโนล่าในตอนนี้นะครับแข็งแกร่งขึ้นไปเหนือทุกคนนะครับเพื่อทำการแก้แค้นนะครับทางด้านฟรีเซอร์และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ดาวนะครับของท่านบิลและทางด้านมัจฉาพยากรณ์นะครับอยู่ดีๆก็ทำนายมาแหละครับว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะครับจะเกิดนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลเกิดขึ้น แล้วก็เป็นการตัดจบตอนนี้ไปนะครับสำหรับสปอยตัวเต็มของทางด้านดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่ 68 ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นสปอยตัวเต็มแล้วนะครับแต่แน่นอนแหละว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวเต็มอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมต้องขอดูก่อนแล้วกันเนาะถ้าหากตัวเต็มกับสปอยเต็มอันเนี้ยไม่ได้มีความแตกต่างกันมากก็คงจะไม่ได้ทำตัวเต็มนะครับอาจจะเป็นการพูดเล่าเรื่องราวนะครับหรือเอาข้อมูลอะไรต่างๆมาพูดมากกว่าเนาะก็เฝ้ารอละกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับดราก้อนบอลซูเปอร์ได้ขึ้นภาคใหม่แล้วและเชื่อเลยแหละครับว่าภาคนี้นั้นนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งภาคที่น่าจะมันน่าดูเลยแหละครับเพราะว่ามีฟรีเซอร์มาเกี่ยวข้องแล้วมีทางด้านนะครับโกคูเบจิต้านะครับหรือใครก็แล้วแต่ในการต่อสู้จะออกแนวแบบ Star Wars หน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมเลยครับสำหรับดราก้อนบอลซุปเปอร์มังงะตอนที่68และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ